แนวหน้าออนไลน์พอดแคสต์ บทบรรณาธิการ วันพฤหัสบดีที่ 27 มีนาคม 2568 ตอน พ่อเลว ลูกเลว รัฐบาลเลว บ้านเมืองบรรลัย นิสัยหรือสันดานของคนแต่ละคนมีส่วนเกี่ยวข้องกับ DNA ในยีน คือหน่วยพันธุกรรมที่อยู่บนโครโมโซม แล้วก็ยังสัมพันธ์กับการเลี้ยงดูที่แต่ละคนได้รับมาตั้งแต่วัยเด็ก แล้วผสมกับกระบวนการกล่อมเกลาทางสังคม ดังนั้นจึงเชื่อได้ว่าสันดานของคนแต่ละคนมีความเป็นมาจากองค์ประกอบที่หลากหลาย คนดี คนไม่ดี หรือคนเลว ก็มีมูลเหตุมาจากปัจจัยในย่อหน้าข้างต้น เราจึงได้ยินคำพูดเหล่านี้ คบคนนี้เลว เพราะสายเลือดมันเลว คบคนนี้ดี เพราะสายเลือดมันดี ลูกที่พ่อแม่ไม่สั่งไม่สอน หรือที่บ้านไม่อบรมบ่มเพาะเรื่องดีๆให้บ้างเลยหรือ จึงได้เลวเช่นนี้ หรือกำพืชสถุนก็จึงสถุนเช่นนี้ หรือบ้านเป็นซ่องโจรหรือไง จึงมีสันดานโจร หรือไปโรงเรียนแล้วเขาไม่สั่งไม่สอนให้รู้บ้างหรือว่าอะไรดีอะไรเลว เป็นต้น พ่อที่เคยบอกว่ารวยแล้วไม่โกง กับลูกที่บอกว่าเสียภาษีมากกว่าเธอ เรื่องนี้มีความสัมพันธ์กันอย่างแน่นอน เพราะพ่อเลวเป็นอย่างไร ลูกก็เลวเป็นอย่างนั้น เข้าตำราเชื้อเลวไม่ทิ้งแถว พ่อมีสันดานเลวหนีภาษีและซุกหุ้น ลูกก็มีสันดานเลวไม่ผิดไปจากพ่อ แต่ก็มีหลายกรณีที่พ่อเลว โคตรเลว แต่ทว่าลูกดีแสนดี นั่นก็คงเป็นเพราะว่าน่าจะมีเลือดของแม่เข้าไปผสมบ้างแล้วล่ะ แล้วทำให้เลือดเลวของพ่อเจือจางลงไปได้ ดังนั้นเราจึงพบเห็นลูกของโจรก็ไม่ได้มีสันดานโจรเสมอไป สาเหตุที่ลูกโจรไม่เป็นโจร น่าจะเป็นเพราะได้รับการกล่อมเกลาทางสังคม จนทำให้เลือดเลวของพ่อจางไป จนอาจจะเรียกได้ว่าล้างเลือดเลวของพ่อให้หมดสิ้นไปได้ บ้านเมืองใดมีผู้ปกครองเลว บ้านเมืองนั้นต้องประสบพบเจอ แต่ความเลวร้ายเสื่อมทราม แล้วพบความล่มสลายในที่สุด ประเทศที่มีนายกรัฐมนตรีเลวทรามต่ำช้า แถมประชาชนยังปล่อยให้นายกรัฐมนตรีที่เลวทราม ยึดกุมอำนาจรัฐไว้ได้ ประเทศนั้นก็จะพังพินาศในที่สุด เมื่อบ้านเมืองมีนายกรัฐมนตรีเลวทรามเสียแล้ว ก็ไม่ต้องหวังอีกต่อไปว่า คณะรัฐมนตรีจะไม่เลวทรามต่ำช้า ผิดแผกแตกต่างไปจากนายกรัฐมนตรีเลย เพราะไม่มีวันที่นายกรัฐมนตรีเลวทราม จะเลือกเอาคนดีไปเป็นรัฐมนตรี ในบ้านเมืองที่มีนายกรัฐมนตรีเลวทราม แถมยังมีอดีตนายกรัฐมนตรีที่สุดแสนเลวทราม แล้วยังปรากฏอีกว่าทั้งนายกรัฐมนตรีและอดีตนายกรัฐมนตรีมีสายเลือดที่เลวทรามเหมือนเหมือนกัน บ้านเมืองใดที่ตกอยู่ในชะตากรรมแสนน่าทุเรศทุลังเช่นนี้ รับรองได้ว่าบ้านเมืองนั้นไม่มีวันเจริญงอกงาม ต่อให้นายกรัฐมนตรี และอดีตนายกรัฐมนตรี จะเป็นเศรษฐีสถานะร่ำรวยล้นฟ้าก็ตาม แต่ก็ต้องย้ำว่าความร่ำรวยล้นฟ้านั้นเกิดมาจากการฉ้อฉลปล้นประเทศฉ้อราษฎร์บังหลวง ใช้อำนาจรัฐโดยมิชอบเพื่อกอบโกยผลประโยชน์เข้าตนเอง ดังนั้นบ้านเมืองใดมีนายกรัฐมนตรีชั่วช้าสามานบ้านเมืองนั้นจะบรรลัยวายป่วงในไม่ช้า